นี่ครับถือว่าผมได้ตั้งใจครับผม เมื่อนี้พามารีวิวครับ เกลียวดันข้อเดิมครับเกลียวเข่าล่มครับแก้ปัญหาเข่าพันข้อพี่น้อง ผ่านฉลุยเลยครับพี่น้อง โดยทีมงานเสียสุทัศน์ครับรถเกี่ยวซิ่ง ทีมงานคุณภาพครับผม เกลียวดันข้อเดิมครับ เดี๋ยวเฮาขึ้นเบื้องมุมทั้งรถพี่น้อง อย่าร้ายเขาล่มครับ บ่มีปัญหาเรื่องพันข้อเลยครับ แลนเขาลุดๆนะครับผม เกลียวดันข้อเดิม ยังไม่ทันได้แต่งข้อครับ แต่งตู้เล็กน้อยพี่น้องแต่งตู้เล็กน้อย แต่งตู้เบาเล็กน้อยครับ ตอนนี้เกี่ยวบ่มีพันข้อครับผ่านฉลุยครับเขาหน้าหนา เขาหน้าหนาเขาล่มครับ บ่มีพันข้อ เกี่ยวง่ายหลายรอบครับ เป็นจังไงครับเฮ็ดเกี่ยวดันมาดีครับแหม ฝ่ายเสียสุทัศน์ครับ ทัดเกี่ยวซิ่งครับ ตอนนี้เป็นการเทสข้อเกลียวดันครับ นี่ครับเขาล่มครับหัวเป็นศาสตร์ได้พี่น้อง ผมมีปัญหาเรื่องเขาพันข้อเลยครับ รอบก็อยู่ประมาณ 2,500 ครับพอถึง 3,000 เจ็ดตู้เบาน้ำ เรื่องครับเขาล่มเลยครับเนี่ย ให้นี่ล่มเครื่องให้ครับ เรื่องการขึ้นของเขาพี่น้อง เก็บเขาเนียนครับผม ลุยงานสบายสบายครับตัวนี้ เก็บเขาเกลี้ยงครับ